เสือแน่ตันตันเปี้ยบอก โอ้ที่พี่ที่ทีไลท์อะเหรอ
ใจเย็นใจเย็น
เออยังยังยังไม่ทันได้นั่นเลยไปไปติดต่อร้านเขาไว้ก่อน
รอแบบแป๊บนึง
หามิยุกิไม่สบายเหรอ
น้องแสบเข้าโรงพยาบาล
คุณรัตนพงศ์
น้องแสบ
อ๋อ
ลูกคุณมิยุกิ
ลูกสาวแกชื่อมิยุกิ
ฮะ
ช่วงนี้หนูเงียบไปขอโทษนะคะป้าลูกหนูป่วยเชื้อลงไตจ้าหายไวๆนะคะมิยุกิ
มีเห็นนะคือป้าเอทับทิมนะ
พี่น้องแป้งบอกจะอ้วกหนูสามชั้นอาจจะอ้วกก็รีบๆออกไปไม่ต้องเข้ามา ที่ต้นศาสตร์เจ้า จะอ้วกยังจะเข้ามาอีกรู้ว่าอะไรจะอ้วกหรือหรือว่าอะไรจะทำให้ตัวเองลำบากก็ อย่าไปเผชิญหน้ากับมันนะ อ่าอ่าใครในเมนเข้ามาเมื่อกี้เนี่ยนะจะอ้วกจะอ้วกนะ เดี๋ยวจะสอนนิดนึงก่อน
มึงประมาณเลยบ่
จะจะบอกนิดนึงบอกวิธีการนะบอกวิธีการอยู่ให้เป็นนะอยู่ให้เป็นนะถ้าหากว่าจะอ้วกหรือตรงไหนที่เราคิดว่ามันลำบาก
แล้วก็ไปใส่บ่
ของพี่ชัยสุดนึง
ไม่อยากจะอยู่อะไรเงี้ยไม่ไหวแล้วตัวเองลำบากคลื่นไส้อาเจียนอะไรเงี้ย
เราถามทีนี้นะ ก็เลยเอาเอาให้ก่อน
ง่ายๆเลย
ว่าของพี่ชัยเสือลาย
ก็ถอยออกไปไม่ต้องเข้ามาดูเดี๋ยวจะอ้วก
ได้ดีมันบ่
นะสงสารท้องไส้ตัวเองบ้างแสดงว่าเป็นคนที่ไม่รักตัวเอง
เอาเลย
รู้ว่าตัวเองรู้สึกไม่ดีก็ยังจะเอา เขาเรียกว่าอะไรภาษาอีสานกระมนเข้าไปน่ะยังจะวิ่งเข้าไปหาอยู่ นะย่านางสวัสดีจ้านะ นะ ถ้าจะอ้วกอีกก็เข้ามาอีกก็จะบอกแสดงว่าตัวเองนะไม่รักตัวเองรู้ว่าตัวเองลำบาก เข้ามาจะลำบากจะอ้วกจะเวียนหัวนะก็ยังจะดึงดันเข้ามาอยู่ดึงดันเข้ามา ก็แสดงว่าไม่รักตัวเอง เออก็จะคิดเลยว่าจะรักคนอื่นใช่ไหม <laughs> อยากฆ่าอยากฆ่าก็ยังเขามาอยู่
เปรี้ยว
เออ อยากฆ่าก็ฟ้าแล่นหนีออกไปตัวที่เขามาเฮ็ดหยัง
ไม่ได้เขียน
เออมันก็โง่ขึ้นมาแหละเนาะยังว่า
เขียนแล้ว
เอฟ ซี ว่าโคตรโง่เลยว่าท่านแมน
แล้วก็เรียกไป
ใช่ไหมคนเรา
เรียกไปซะ
รู้ว่ามันเหม็นมันเหม็นมันจะเข้ามาอยู่จะเข้ามา
เออส่งสองตัว
ตรงนี้ไม่มียาแก้คลื่นไส้อาเจียนเนี่ยเนี่ย
อ่ะคือว่าอ่ะเอามา อันนี้ละ เอาไซส์ L ขึ้นมา
แวะเยี่ยมพ่อกับแม่บ้างอ๋อ อันนี้ก็ ระลึกถึงไว้ก่อน ตอนนี้เข้าบ้านไม่ได้มันร้อนมันร้อน แต่คงไม่อยากจะเข้าแล้วเหนื่อย จะสู้ก่อน ตอนนี้เข้าไม่ได้แล้วก็
เอานี่มือ
กำลังสร้างบ้านตัวเองอยู่
เสือ
นะบ้านพ่อกับแม่ก็เอาไว้ก่อน
เสือคาม
สร้างบ้านตัวเองก่อน
เสือคามแบบนี้ แม่เจ้าห้อยไว้ที่เลย
นะ มีเม้นอยู่คนเดียวแหละแอน
ที่เลย
เปิดโอกาสหลายครั้งแล้ว ส่งแป้งเน่าไปดาวอังคารหน่อย
เดี๋ยวกันนั้นก็
กำลัง
เอาเมื่อหมดเลยบ่
เดี๋ยวนะ ทำไมคอมเมนต์
จะพูดเรื่องใครคนหนึ่งอยู่คือ ตั้งแต่เกิดเรื่องมาไม่เคยพูดนะไม่เคยพูด หรือว่าเคยพูดหรือยังยังนะ
ขาวเอ็ม
ยังไม่เคยพูด แต่รู้สึกว่าไม่รู้จักหยุดจักหย่อนนะเหมือนกับว่ากระหายแสง
อันนั้นบ่เอาเมื่อหมดเลยบ่
ขายของป้าอยากได้ก็ซื้อค่ะทุกคนนะอยากได้ก็ <laughs> สนใจติดต่อนะก็สอบถามนะคะผลิตภัณฑ์ทีพิสกินนะคะก็ พิมพ์ แอท ทีพิสกิน Official นะเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หกนะคะ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ค่ะทุกคนนะแล้วก็ปักหมุดไว้แล้วด้วยนะคะ อืมนะมีคนเดียวป้าให้โอกาส เม้นไม่ดีเข้ามาไม่เกินสี่ครั้งครั้งที่ห้าส่งไปดาวอังคารนะ
อืม
แรกๆป้าให้โอกาสนะไม่บล็อกนะ
ชุมชนดาวอังคารนี้คนเยอะเนาะ
สามสี่ครั้งก็นั่นแหละไปอยู่ชุมชนดาวอังคาร
อืม เดี๋ยวอังคารก็มา
โอ้มานั่งโต๊ะแบบตรงนี้ทีไรนี่ก็มักจะแบบว่ามีประเด็นนะแต่ว่าป้าเป็นถ่วงไว้แล้วแหละถ่วงไว้แล้วอ่าใครจะถามเรื่องอะไรก็ถามมานะก่อนที่จะเล่าเรื่องครูเก๋สวัสดีค่ะคุณสมจิตคุณประภัยนะคะ ก่อนที่จะเล่าเรื่องใครคนใดคนหนึ่งนะตามความรู้สึกป้านะ เอ่อวิเคราะห์วิเคราะห์คนจากความรู้สึกของป้านี่แหละนะ ก็ใครอยากถามเราถามมาได้นะส่วนเรื่องอ่า คุณคุณยายรองนะคุณยายรองก็คงจะมีการเข้าใจผิดกัน หรือว่าเอ่อมี หลายๆคนปั่นนะ ก็เลยแกเข้าใจผิดชาวบ้านแกเข้าใจยากหรอกถ้าไม่ไม่อธิบายโดยตรง
ยูซิโร
ก็จะเพิ่งไปเข้าใจผิดแกก็แล้วกันแกแก่แล้ว แกอาจจะจำอาจจะอาจจะไม่ฟังตอนต้นๆอาจจะมารู้เรื่องตอนปลายๆก็เลยไม่เข้าใจ ก็ไล่ตามภาษีภาษาแกแหละ อืม แต่แกก็รักลุงกับป้ามาตลอดไม่ต้องห่วงนะทุกคนเพียงแต่ว่ามีคนมาเป่าหูแกป้าถึงแต่ก่อนทุกคนเห็นว่าป้าไม่ค่อยใส่ไอ้นี่นะ ป้าก็เลยใส่ไว้ไง เอกบอกว่าอยากฟังนิทานครับป้าโอเค งั้นเดี๋ยวป้าเล่านิทานของใครคนหนึ่งไว้ก่อน โอ้ยคอยนายกล้องสำหรับนี่เด้พลึกแท้คอยนั่งไล่ผู้เดียว
เอ้ยมีเหิง
ฮะอีกไม่เฮิง
อีกสองนาที
นะคะ อ่ะคุณยายรองอ่ะ ไม่ไปไหนหรอกเพียงแต่แกเอ่อโดนนะใครนะ มอดอมอดอนะชอบโทรไปปั่นแกนะคือจริงลุงก็เตือนแต่แรกๆก็แหละนะ มอดอมดเหรอ <laughs> ชอบไต่เข้าไปในกกหูนะ อืมยายแกยังไม่รู้เรื่องยายแกก็ดูกลางๆไปปลายมาก็ความเข้าใจของแกแหละ เดี๋ยวก็เดี๋ยวให้ลุง โทรหา อืม
อืมใครใครขี้ลั่นบ้าน
คนที่ออกไปแล้วเงียบน่ายกย่องใช่จ้ะเขาเข้าใจการอยู่ของชีวิตไง
ใครขี้ลั่นบ้าน
ใช่ไหม อย่าใช้ความรู้สึกให้ใช้ความถูกต้องใช่ รู้สึกด้วยแล้วก็ต้องรู้สึกถูกต้องด้วย อ่ารู้สึกก็รู้สึกต้อง จริงๆพูดมานานแล้วไงหลายคนก็พูดกันเยอะแยะมากมายนะ แต่เห็นแกไม่หยุดไม่หย่อนนะ คอสั้นหน้าหม้อ ประมาณนั่นแหละ มีมี เอฟ ซี บอกมาว่าคนประเภทนี้ห้ามคบ
ซ้อนซ้อน
เหนื่อยใจแทนป้าจังเลยชลดาบอกไม่เป็นไรค่ะคุณชลดาก็คือ ลุงกับป้าเนี่ย ผ่านอะไรมาเยอะผ่านอะไรมาเยอะผ่านการพบปะผู้คนก็เยอะรู้จักคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดีในสังคมโซเชียลเยอะ แต่ข้างหลังก็ไม่ดีก็มีเยอะแยะมากมาย เนาะ ส่วนดีก็เราจำแค่ส่วนที่ดีไว้ ส่วนไม่ดีแล้วก็
ดอกบ่เขียน
ผ่านแล้วก็ผ่านไป เก็บเป็นบทเรียน นะ เออส่วนใครบางคนที่
เอาบอกเอาบอกเอา
เอ่อจากที่ช่วงหนึ่งก็
ไอ้สปันสปันหา
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หายไปแล้วก็กลับมา ป้าป้าพี่ก็คอสั้นนะเอามาสร้างว่าในบ้านนี่
จัก
ลืมไปว่า เอฟ ซี เราก็คงจะคอสั้นเยอะอยู่ไม่เป็นไรทุกคนเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วกัน เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นฝากมาเพิ่นบอกมาคนประเภทนี้อย่าคบนะ
คันแม่มาเอาก็เอา
เออก็เลย
ยืดคอ
เออเออนั่นแหละไม่หมายถึง เอฟ ซี นะไม่ได้หมายถึง เอฟ ซี เพราะป้าก็ไม่เห็น เอฟ ซี คนไหนไงป้าพูดเฉพาะคนที่ป้าเห็น อืม
เก็บกี่เรื่องสิบสอง
นี่นี่ใส่ใส่ไอ้นี่ไว้แล้ว
ลงค่ะตกลงแล้วค่ะ
คอเรายาวนะ
<laughs>
คอเรายาวกว่ายีราฟอีก
เดี๋ยว
อ๋อนี่ไง
ฮะ